วันนี้เป็นวันแรกนะที่เรามาถึงที่นี่นะครับ ผมได้พายแพขึ้นมานะจอดแพไว้ฝั่งนู้นนะผมจะจอดไว้ตรงนี้นะครับ ผมข้ามมาฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะครับ โคตรร้อนเลยนะ ตรงนี้จะเป็นหาดหินนะ ผสมกับทรายนะครับ โคตรข้างที่จะกว้างเลยนะ ท่านวัดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เจอกับลุงคนหนึ่งนะ ผมเจอหินประหลาดด้วยนะครับนี่นะ ผมจะนำกลับไปนะครับ ผมไม่เคยเจอหินแบบนี้นะครับ
เพราะว่าน้ำมันไหล
ตอนขึ้นมานี่ยากอยู่นิดนึง ยิ่งช่วงน้ำแรงๆอ่ะ
โอ้กำลังจิกผีเสื้อเลย
ท่านได้ดำลงไปป่ะ ดำลงไปถึงก้นป่ะ สวัสดีครับ อยู่ผมสายลม Palui นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่เรามาถึงที่นี่นะครับ เมื่อคืนเราได้นอนที่นี่แล้วหนึ่งคืนนะ ซึ่งเรานอนในกระต๊อบนะครับ เป็นกระต๊อบเล็กๆนะ หลังเล็ก ๆนะครับ เรานอนกันสองคนกับท่านวัดนะครับ วันนี้เราตัดสินใจมาหาปลานะครับ มายิงปลานะ ผมได้พายแพขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะจอดแพไว้ฝั่งนู้นนะ ผมพายขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันนะ แพก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะ แพจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมก็จะจอดไว้ฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะจอดไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าผมข้ามมาฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ สาเหตุที่เราข้ามมาฝั่งนี้ได้ เพราะว่าพื้นที่บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นเขตการปกครองของกะเหรี่ยงนะครับ เราก็เลยข้ามมาได้นะ ถ้าไม่ใช่เขตปกครองของกะเหรี่ยง พวกผมก็ไม่สามารถข้ามมาได้นะครับ แดนไทยกับแดนประเทศเพื่อนบ้านก็มี แม่น้ำ กั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปหาท่านวัดด้านหน้านู้นนะครับ ท่านวัดเดินขึ้นไป ยิงปลาเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะ โอ้ น้ำแห้งไปพอสมควรเลยนะแดดร้อนมากๆเลยนะครับ โคตรร้อนเลยนะ โอ้ น้ำแห้งไปเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหาด หินนะผสมกับทรายนะครับโคตรข้างที่จะกว้างเลยนะมองไป โหกว้างมากๆอย่างกว้างเลยนะครับผมคิดว่าช่วง หน้าฝนช่วงที่น้ำเยอะๆน้ำน่าจะล้นมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม เจอ ดิน กลางแม่น้ำเลยนะครับนู่นนะ ข้างๆแม่น้ำก็จะมีดินโผล่ออกมานะครับ ให้เห็น ส่วนท่านวัดก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินไปหาดีกว่า ร้อนจัด ร้อนมากๆเลยนะครับ โอ้ ท่านวัดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เจอกับลุงคนหนึ่งนะ เจอกับเพื่อนร่วมยิงปลาแล้วนะครับนู่นนะ หนึ่งท่านนะครับ กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่านะ โอ้ เมื่อกี้ เราดำขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะใสนะ โอ้ สวยมากๆเลยนะครับโอ้โห ผมเดินมาถึงจุดที่มีน้ำแห้งแล้วนะ ตรงนี้ อยู่ ขอบน้ำนะครับนู่นนะ ผมจะว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งไทยนะครับ แต่ผมจะเก็บข้าวของไว้ฝั่งนี้นะ ผมจะ เลือกทำเลร่มๆหน่อยนะครับในร่มไม้นะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ตากแดดนะครับ ผมจะไม่นำกล้องไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะตกน้ำนะ ว้า ผมจะไว้กระเป๋าแถวๆนู้นนะครับ ใต้ต้นไม้นะ ที่ร่มๆหน่อยนะครับ ผมหวังว่ามัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ผมจะซ่อนไว้แถวๆนี้นะครับ โอเค ผมว่ายน้ำกลับมาจาก ซีกนู้นแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะเมื่อกี้ผมว่ายข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรข้างที่จะเหนื่อยนะ ท่านวัดก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินอยู่กับน้องทีนะ ซึ่งเป็น เจ้าถิ่นนะครับ แล้วก็พาเรา มายิงปลานะ แดดร้อนมากๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่ผม ย่ำ พื้นทรายนะ โอ้โห ร้อนเท้ามากๆเลยนะครับ โคตรร้อนเลยอ่ะผมต้องรีบเดินเลยนะครับ ว่ายน้ำค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ว่ายข้ามน้ำนะ ถ้าว่ายน้ำแบบว่า ไม่ค่อยเก่งหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีความชำนาญ ผมไม่แนะนำให้ว่ายนะครับ มันอันตรายมากๆนะครับ เห็นไหม น้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับ มันจะมีบางช่วงนะที่น้ำไหลแรงนะครับ แต่สิ่งที่ควรระวังคือ เวลาว่ายน้ำอ่ะอย่า ว่ายเข้าไปใน น้ำวนนะ มันอันตรายนะครับมันอาจจะดูดเราเข้าไปนะ ต่อให้ว่ายน้ำเก่งแค่ไหนถ้าเข้าไปในน้ำวนอ่ะ โอกาสที่จะรอด น้อยนะครับ ถ้าไม่มีเสื้อชูชีพไม่มีอะไรนะ เราจะว่ายออกมาได้ลำบากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราทั้ง3คน ก็จะ กลับแล้วนะครับ การหาปลาวันนี้ ไม่ได้ปลานะครับ ปลาน่าจะออกช่วงกลางคืนนะครับตอนกลางวันแบบนี้ปลาไม่น่าจะออกมานะครับ ผมเจอหินประหลาดด้วยนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะ นำกลับไปนะครับผมไม่เคยเจอหินแบบนี้นะครับ นี่ ร้อนมากๆเลยนะครับพื้นทรายแบบนี้นะ โคตรร้อนเลยนะครับนี่ โอ้โห ร้อนสุดๆ เราจะ นั่งแพกลับไปแล้วนะครับ เราเริ่มต้นมาจากฝั่งนู้นนะครับ พายแพขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะ รีบวิ่งเลยครับ ช่วงลงไปนี้น่าจะพายง่ายขึ้นนะ
เพราะว่าน้ำมันไหล
ตอนขึ้นมานี่ยากอยู่นิดนึง
มันน้ำอ่ะ
ยิ่งช่วงน้ำแรงๆอ่ะ
เสียน้ำมั้ง
ร้อนเท้าเลยอ่ะย่ำเข้าไปในเนี่ยทรายอ่ะพื้นทรายอ่ะ
ใช่ไหมครับร้อนเท้าเลย
ร้อนเลยอ่ะ
อ่าฮะ โอ้กลับกันดีกว่านะ
กลับแล้วครับกลับแล้ว
โอ้โห พี่ลองถ่ายทันไหมเมื่อกี้เห็นผีเสื้อบินอยู่บนนกก็
เหรอ
กินเลยอ่ะนั่นตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะคาบอยู่นั่นน่ะ เห็นปะ
อะไร
นั่นน่ะนกอ่ะ กำลังจิกผีเสื้อเลยนั่นน่ะลองดูดิ
เหรอ
ซูมเห็นปะซูมเห็นปะนั่น
เจอไหม
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้กำลังจิกผีเสื้อเลย
อ๋อนั่นไง
ไปแล้ว
แล้ว
ตอนนี้เรากำลังกลับกันแล้วนะ ว้าว
น้ำลึกมาก กลางน้ำอ่ะโหลึก
ใช่ ลึกไหม
ใช่ ว่ายมาเมื่อกี้
เดี๋ยวจะ ว้าว
ท่านเป็นไง ยิงปลาโอเคไหม
ไม่ได้ปลาเลยครับ
ไม่ได้ปลาเลย
<laughs>
<laughs> น้ำเย็นปะ
น้ำไม่ค่อยเย็นนะ
อ๋อ
กำลังพอดี
เหรอ แต่แดดแรงมาก
อ่า
ตอนนี้เรากำลังพาย แพกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็เราจะไปหาอะไรกินนะ รู้สึกว่าหิวข้าวมากๆเลยนะครับ เวลาณขณะนี้ก็น่าจะประมาณสัก
เที่ยง
เที่ยงแล้วเหรอ
เกือบจะบ่ายโมงละ
โอ้ ไวมากเลย น้องพี พายแพอยู่นะครับ เราจะสลับกันพายนะ ถ้าเมื่อยเมื่อไหร่ก็ สลับกันพายนะครับ
เอียงเอียง น้ำน่าจะ5-6 เมตรได้อยู่มั้งลึกอะพี่สล
ไม่รู้เหมือนกันกลางน้ำอ่ะน่าจะลึกอยู่
ผมลงไปลึกแบบประมาณ3-4 เมตรอะเต็มหัวเลยอะ
ท่านได้ดำลงไปป่ะ
ดำลงไป
ดำลงไปถึงก้นป่ะ อ๋อ กลางน้ำอ่ะนะ
กลางน้ำผมไม่ได้ลงอะพี่ข้างล่างนี่
อ๋อ
น่าจะเป็น10 เมตร
อ๋อเหรอ อ๋อมีรถวิ่งอยู่นะ มันเป็นถนนที่แบบว่าวิ่งยาวมาตามแม่น้ำนะครับ แม่น้ำเมยใช่ไหมท่าน
ใช่ครับแม่น้ำเมย
อ่า เราเดินทางกลับมาถึงกระต๊อบแล้วนะครับหลังจากที่เราออกไปยิงปลานะ ระหว่างทางเราทั้ง3คนได้แวะกินข้าวด้วยนะครับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปของผมเป็นคลิปแรกๆและชื่นชอบในการทำคลิปของผมก็อย่าลืม กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บายครับ